ค่ะคุณผู้ชมจากสภากาชาดไทย และมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตที่บ้านห้วยโป่งตำบลห้วยโป่งเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นค่ะ ที่วัดห้วยโป่งตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายเอกวิทย์มีเพียรผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยนายอำเภอแม่ฮ่องสอนหัวหน้าส่วนราชการและคณะกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนลงพื้นที่มอบชุดธารน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยจำนวน50ชุดจากสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยมอบให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่หมู่1ตำบลห้วยโป่งพร้อมทั้งมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิต1รายจำนวน 10,000 บาทเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
สำหรับสถานการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเกิดจากอิทธิพลของพายุคาจิกิเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมจนถึงปัจจุบันรวมพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ 6 อำเภอ 27 ตำบล 108 หมู่บ้านมีผู้เสียชีวิต 2 รายบาดเจ็บ 1 รายและสูญหาย 1 รายครับมีราษฎรได้รับผลกระทบ 5,485 คน 1,567 ครัวเรือนระบบโครงสร้างพื้นฐานถูกตัดขาดถนนหลายสายในพื้นที่มีดินทับถมปิดเส้นทางน้ำกัดเซาะสะพานข้ามลำน้ำได้รับความเสียหายเส้นทางสายหลักของทางหลวงหมายเลข 108 คอสะพานขาดบริเวณตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนโดยได้มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือต่อเนื่องโดยเฉพาะด้านการดำรงชีพเร่งแก้ปัญหาระบบไฟฟ้าสัญญาณโทรศัพท์เปิดเส้นทางจราจรสนับสนุนน้ำดื่มอาหารเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้กลับมาใช้ชีวิตโดยปกติสุขโดยเร็วนะครับ